chỗ mô tả ghế tê gây, gây, nó. <laughs> nè, lý, nó nè tôi có là sao đi nó là xa ra thầm thầm và cái nhỏ nó nhìn khi có thôi ra cái ra chi lùi tà là cái cái hẹn tê tà nhà cho ta mô cái dạ nó tổng mô cái dạ nè ta chút là รากก็เตินเราะน้แลโควิดนะโควิดนแก่ตชาเลบาจะรอสตาเนี้มีลอเลอฮึปูเลอโพโซเลอก็เลยมาเนี่ยน้อ่าบลันน้องหรือว่าก็ซีจะน่เนะอันนี้จะวิเคราะห์ใดนานเนาะเมื่อพาตีพีพื้นเนาะเป็นนองก็จ้าโพดีโพสาก็ดีกว่ากันเลชั่วโมง ก็แค่นี่เส้นนี้ลุยนี่นี่ยเนาทุกคนนะปาเปลีเนาะก็แค่นี่ปาเปลอของกลริเบเนี่ยนะ่กว่าอ่ชมกเวธรรมดาเนาะกะน่าสิเนาะดิอมีช็อกโกแลตซลลญานาลญานีก็ะอเนาะนรเอสเอสไอวีมเนี่ยปาลีราเนาะาปาเตปาลีเลยว่า นี COVID. COVID, right? okay. The The ่โควิดนโควิดล hmm. ้ทุกคนเน่ยปาิลิรานี่ยนี่ราปลาซีเราแค่ลอปลาซีบอกเาพาซีเลยบอกเต่ซอคือเตซอคูรอันี่นะนี่เน้ตทบปเราพาจมากินยันยโควิดแคเนี่ยไม่ชงหมดนี่ซแล้แต่เพิ่นเราเนี่ยงบรมีเนาะนีซเันเนี่ยาะมีออซีอ่าปลาทงลาซาปลาต่อลาซาเนี่ยเแล้วดอดูดเทกนะ ว่าคันนี้พ่อสีพอก็หาปกดีกิดานจักรภาพดเนาะแต่มู่อชเชนเจักราพดูจี้ดีอยู่พอเสียเนี่ยพกเนี้มาเลมาเก่าเนาะแต่ป้อนเียบเลคือเจ๊พอเสว่าต่ปุกาจะเดิมานี่เยโควิดเนาะจะขนาดไม่หมดแล้เจนี่นะเจนีตเร่อคืนนี่ตเร่องดิฉันบนี่พวกเน้ยนี่ยตวเปลี่ยวหวะเนาะตปีนี้เะ แต่ประชาชนก็น่าละผู้ที่เอ่ออทีวีอป่วยเนาะมีเตื้อสาพโลกนะภาพตนี้สภะพตอซอสิเนาะอันนี้เนี่ยไม่ชมหมดชมมดนะแล้วอ่าพัาไปลีร่าหรือวะเมื่อกาพัดเดียรแล้โควิดเนาะประชาเลือกเคลปลาซีคลปลาโอเคนะก็คก่จอแต่นี้ผู้ี้ตึเืออเภอตึือเวตึือก่อเลยเนาะ น้ำร้อนเลยถ้าตอหน้าเอาะจกใครแลมีแกพุ่นน like ้ำากว right. ่าจีกว่าข้อนึงน้ำร้อนแล้วธรรมชาติเนาะธรรมชาติแล้วก็แหแห่แล้วก็มีก็จะแห่แล้วก็มีก็จะตมารซเลบ้าเนาะมีแห่บอมันจะตัพ่นรอนี่ตาอูนะมีเซมิบานในบ้บาตาชูชุดเจ๊เนาะตาบูตาบานเนาะตัวขอพลวานะมันเนาะบาบอนง้ยบาพอเนี่ รทีมเอมาตางวีนระภาพประสุภาพไม่ชู่นี่ประสุภาพไมิตืลอนนี่เาวบเจนนะมึปฏิเนอันนี้มิเครเดน่าและโควิดเนาะแต่ฉันละคลแต่ฉัละปัสซีเคลปัสซีเนาะปิเดร์ระาแล้วจดไนี่และผูขี้นี่เป็นมิควันเนี่ยปัสซีรามาลีโชเกรามาลีสมุารามาลีเนาะในเ่ิครเดน่าเนี่ยเนาะว่าอามิโอดา เสี <poisoned. S 2> ่ยนีตันี้ชินีแบบทำมัด้หรอนะทำมัด้หรอว่าชมโหมดนั่นเลยมีลลแต่บางโอเดอร์น่ที่สีต้อปัดช้อนในซีโอแต่ช่อนในซีโอเปรีโอถ้าเปรีโออันนี้แต่เดินมาเลิกโควิดเกอ่ะถ้าไม่โอเคน้อเสนี่เล่นเ้ยอันเดียชินีบางอย่านี้ยจะพอเปรีโอหนออันนี้เลิกบาก็เนี้ยต่ก็อันเนี้ยชมโหมดเนีสะโพลิเมอร์พาร์ติพีพื้นรางกับเจ้า โพดีโพสานเนาะแล้วก็นามบะอ่าแต่เกิโตดิซอยในธรรมบะพระพุทธเจ้าได้อัปปมาโนมัตตาประทางเนี่ยความประมาทเป็นหองทางความตายนะแตาเพื่อนหล่อเนี่ยแตาเพื่อนหล่อเนี่ยในตาอูเนาะนนิลนินหลอดใดเลิกแล้กิน่าตาโกะกะบตาอูเดอแต่ตาควีนะอเดตาชุมุลาเกี่ตาเตลาเเนาะตันเบือ